แล้วก็ให้น้องแซมไปซื้อมาให้แล้วนะคะห่อ จะบอกว่าห่อ ปาตาต้าปูรี่ อันนี้คือซื้อกลับบ้านนะคะเขาจะห่อมาให้เป็นแบบนี้ ใช้กระดาษนิตยสารนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู คือเป็นห่อรอบนอกนะคะ แทนเปิดออกมาแล้ว ข้างในเขาจะมีจานกระดาษปิด อีกชั้นหนึ่ง นี่ เห็นไหมคะ ทีนี้เวลากินอาหาร ไอของกินเล่นตัวเนี้ย ของกินเล่นตัวนี้นะคะ เวลากินจะค่อนข้าง เลอะเทอะเละเทะนิดนึงเพราะว่าลักษณะเป็น แป้งกรอบ แล้วก็โรยด้วย มันฝรั่ง หั่นมันฝรั่งต้มแล้วหั่นเป็นลูกสี่เหลี่ยมลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็ราดด้วย น้ำจิ้มหวานน้ำพริกผักชี ผงยี่หร่า ชาร์ตมาซาล่า เกลือ แล้วก็ไอ จะเรียกว่าอะไรเซลล์นะคะ เวลากินให้หยิบมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ที่บอกว่าหมดสวยคืออะไร อ้าปาก คือกินทีละครึ่งอันเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลย ต้องกินหมดอัน เนี่ยหยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ร้านเขาจะมีช้อนไอติมให้ ได้อยู่ จานหนึ่งจะมีให้ประมาณ8ชิ้นนะคะ เดี๋ยวหาหม่องจับก่อน โอ้โอ้แตกแตกแตกโอ้ย แตกลำบากแล้วต้องเอาช้อนมาตักกินแล้วล่ะ เอ๊ะเมื่อกี้บอกชื่อไปยัง อาหารเมนูนี้นะคะชื่อว่าปาตาเต้ปูรี โดยมักจะขายร้านเดียวกันกับเบลปูรีหรือว่าจานมูรี ราคาจะแพงกว่า 10 รูปีนะคะ เบลปูรี่ขายเท่าไหร่ปาตาต้าปูรี่จะขายแพงกว่า 10 รูปี หลักการทั่วไป เพราะว่าใช้วัตถุดิบเยอะกว่า เอาอีกอันนึง เอาเลิกกินละ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดครบรสเลยนะคะ แอบกินก่อน ก่อนที่เด็กๆจะมา เก็บไว้ให้อีกจานหนึ่ง ไปแล้วนะ